โอเค เรารีบไปดีกว่า ลองรีบไปหาเอิงแล้ว
เราทำงานให้กริมส
ฮะฮะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว มันตามเราอีกหลังมันอยู่ นั่นมันทางใช่นี่มันทางที่เอิงอยู่ นี่เอิง เอิง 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 ทำไมไฟดับเนี่ย เอิง เอิง ตื่นยังน้ำมันน้ำสีม่วงม่วง หรือว่า
Happy birthday, Christmas.
โอ้เปิดกรงให้เอิงแล้ว เออ เอิงตื่นเร็ว นั่นมันน้ำอะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ย น้ำมันน้ำสีม่วงม่วง เอิงตื่นได้แล้ว เอิงกลายเป็นสีม่วงอะไรเนี่ย เอ้ยทำไงดี หรือว่า มันคือน้ำกรีเมส ฮะ ฉันเพิ่งรู้นะ เอิงตื่นได้แล้ว
ฮะได้เวลาแล้ว จึ๊กจึ๊ก
อ้าวพาฉันออกจากที่นี่ พาฉันออกจากที่นี่
กินมันเลย
จำเราได้ไหม เราเอง เอิงเธอใช้พลังตัวสิ ใช้พลังสิ เธอจำเราไม่ได้เหรอ พวกเราเป็นเพื่อนกันน่ะจำไม่ได้เหรอที่เราเข้ามาในอุโมงค์แล้วก็พวกเราจะมาหาแล้วคุณแต่ปรากฏว่าเธอกลายเป็นกรีนเมสอะ
สนุกมากเลย
เธอจำไม่ได้เหรอที่พวกเราเป็นเพื่อนกันน่ะที่เธอบอกว่า ที่เธอไปศัลยกรรมมาโคตรเยอะเลยอะที่เธอขาใหญ่ๆอะตอนนี้เธออ้วนแล้วอะ เธอจำเธอได้ไหม เอิงเธอต้องตื่นจากตรงนี้ ตื่น เอิงเธอจำไม่ได้เหรอ ตื่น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  ตื่น เฮ้ยฉันออกจากที่นี่ เอิงเธอตื่นมาเร็ว เอิงเธอจำเราได้ไหม
นี่คือยาที่จะรักษาเพื่อนของเจ้า แต่ฉันจะไม่มีวันให้น้ำยารักษาหรอก เจ้าจะติดที่นี่ไปตลอดไป กินได้แล้ว
อ้าเออ
เราบอกให้กิน
เอ
ใช่แล้ว เจ้าทำงานเพื่อฉัน
อ จำเราได้ไหม เรายังจำเธอได้
อ๋อ
อ้า นายเธอจำเราได้ไหม บูม
นั่นนั่นนั่น
นายวิส บูม เอิงเธอตื่นได้แล้ว
จะต้องฝึกรู้สึกไม่ดี
ฉัน
ทำไมตัวฉันเป็นสีนี้
รู้สึก ไม่ดี ฉันรู้สึกไม่ดี
ดีเอิงเอา ดี เอิงเอายารักษา
เอิงเอายารักษาไป ฉันเอามาได้แล้ว เอาไป เอายารักษาไป เอา เธอออกไปแล้วใช่ไหม เธอกลายเป็นเหมือนเดิมไปแล้วไป
เฮ้ยว่าไง ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยเราจากกริมิสอะ
เอ๊ะนะคุณ เธอตัวผอมเหมือนเดิมเลยนะเธอไปศัลยกรรม500
แต่ว่า
ครั้งเหรอ
เรามีข่าวร้าย
อะไรเหรอ
บ๊อบเขาโดนกริมิสกินไปแล้ว
ฮะ ว่าไงนะ
ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดม่วงยักษ์ยักษ์ก็คือกริมิส กริมิสนั้นมีพลังที่จะตัวใหญ่กับตัวเล็กได้ แล้วกริมิสมันอยู่ไหนอะ เธอจัดการมันแล้วเหรอ
อือฮึ
เธอจัดการมันได้ยังไงอะ เธอก็แค่สองคนเองอะเธอจัดการกริมิสยังไงกริมิสแข็งแรงมากเลยนะ เธอจัดการกริมิสได้ยังไงอะมินดี้
เราเปิดร่างจริง
ร่างจริงอะไรอะจำอะไรไม่ได้
เออใช่เราจำเลยไม่ได้เลยแต่ที่เราจำได้เราก็ตื่นมาตรงนี้เลย
อย่างน้อยก็พวกเราก็หนีจากมือของกริมิสได้แล้วนะใช่ปะล่ะเอิง
ฉันคิดถึงนายมากเลย
แต่เรามีข่าวร้ายบ๊อบนั้นเขาโดนกริมิสกินไปปรากฏว่าสัตว์ประหลาดม่วงๆนั้นก็คือกริมิสเธอจะงงว่ากริมิสตัวจิ๋วทำไมกริมิสมีพลังที่จะตัวใหญ่กับตัวจิ๋วเข้าใจหรือเปล่า
เออ
แต่ขอบคุณมากเลยนะที่จัดการกริมิสกับลูกน้องของเขาถ้ากริมิสตายลูกน้องของเขาก็ตาย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนตอนจบเราก็จัดการกริมิสได้แล้วใช่ปะล่ะเอิง
ใช่
เย้
เย้
เจอกันใหม่ EP หน้านะทุกคนในการผจญภัยใหม่ๆของ
บายบายตัง
พวกเรา
ตัง